แถวบ้านเรียกเขาเปื่อย โอ้ยเหนื่อยมากเลยเข่าเปื่อยเลยดิ เข่าเปื่อยเลย
อ๋อคุกเข่าเหรอ
ใช่คุกเข่าแล้ว อากาศมันร้อนนะ แล้วเข่ามันต้องถูหินตลอดเวลา แต่เพื่องานนะครับ ยอม ไปแล้ว บรรยากาศที่โอกินาว่าเนี่ยมันเหมือนนครศรีบ้านผมเลยอ่ะ ตื่นเช้ามาแล้วมันจะจิบกาแฟสักหน่อย น้องชายผมแสบมาก เพราะว่าซีนนี้เนี่ยมันต้องมีหนึ่งคนที่อยู่ในห้องแอร์ครับสบายสบายอีกหนึ่งคนก็ไปยืนตากแดดข้างนอกเมาส์เขาชิงนั่งก่อนเลย
รู้ว่าคุณชอบกินกาแฟไง
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ้อนแอ ใจมันอ้อนแอ ใจมันอ้อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจ
เมาส์มานี่แล้ว
อ้อนเธอ
เมาส์เมาส์ มานี่
ดูแลหัวใจ
เห็นว่านิกกี้พอเป็นนิกกี้ปุ๊บเงียบ ความบันเทิงเริงใจสนุกสนานแบบเมาส์ไม่มี
หัวใจมันอ้อนเธอมาเป็นคู่ใจได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ ที่อ่อนแอ
ผมอยากจะทำมากเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้ระหว่างที่ผมนอนอยู่บนเตียงหรือว่ายืนตรงนี้กับเมาส์เนี่ยเพราะว่าจริงๆเพื่อนเราแก๊งโอไอซีเนี่ยน่าจะมาถอดเสื้ออย่างนี้ทุกคนเลยนะ
ที่จริงมีความคิดว่าถ้าเป็น photobook ของ โอ ไอ ซี เนี่ยก็เจ๋งนะ
นักหุ่นดีแชมป์ว่าหุ่นดีแล้ว
โอเคอยู่แล้ว แชมป์เนี่ยก็มาแล้วคุณเนี่ยก็ได้แล้ว นาวก็
โอเค
โอเคอะ
รอพี่นาวถอดมั่ง
เออ
ไม่แน่ครับในอนาคตอาจจะมี
นะเป็น
โอไอซี
ไอเดียที่
Uncensored Magazine ก็ได้
นะ
ดีมาก
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ้อนแอ ใจมันอ้อนแอ ใจมันอ้อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ้อนเธอมาเป็นคู่ใจถ้าเธอมาดูแลหัวใจ ฉันคงไม่อ่อนแอ